ยึดโทรศัพท์ก็เคยยึด
พูดยังไงว่ามันไม่ต้องมีโทรศัพท์เลยมั้งโทรศัพท์อะในเมื่อมันมีแล้วมันไม่ทำมันเพื่ออะไรเนี่ยฮะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูก
ต้องร้องร้องทำไม
ไม่ต้องร้องก็เพราะว่าเบสทำผิดไงแม่ก็ไม่ได้อยากทำเข้าใจไหมลูก การบอกด้วยคำพูดมันพูดหลายรอบแล้วแม่ก็เข้าใจแม่เข้าใจทั้งป๊าแล้วก็เบสแต่ป๊าก็ทำแรงเกินไปไงจ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ก็อยู่กับเราสองคนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่โดนแกล้งก็จะต้องเป็น
เจ้าชายเบส
เจ้าชายเบส <laughs> ก็น้องๆขอมาใช่ไหมว่าอยากเห็นพี่เบสโดนแกล้งบ้างเพราะว่าแม่โดนแกล้งเยอะมากส่วนมากก็จะเป็นแม่ที่โดนแกล้งใช่ไหมเพิ่งคลิปที่แล้วเพิ่งได้แกล้งครั้งเดียวเองต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะลิ้นรัวค่อนข้างจะเปรี้ยนิดนึงนะ
ใช่ ปากแดงด้วย
<laughs> เพราะว่าคุณพ่อไปดริงบ้านเพื่อนมาแล้ววันนี้ก็เลยแบบว่าเข้าล็อกเข้าแผนพอดีเออนั่นแหละก็คือแบบว่าเบสอ่ะมันจะชอบนั่งเล่นโทรศัพท์นานๆอะไรอย่างคือเรื่องนี้เราจะพูดจะเตือนแบบหลายรอบแล้วบอกว่าอย่าเล่นโทรศัพท์นานเกินไปนะลูกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วรอบนี้เราจะแกล้งแบบว่าใส่อารมณ์เลยแบบว่าไปถึงเนี่ยจับโทรศัพท์ขว้างทิ้งเลยแบบขว้างให้แตกกระจุยกระจายเลยแต่ว่าโทรศัพท์ที่จะขว้างอ่ะมันจะไม่ใช่เครื่องจริงของเบสมันจะเป็นเครื่องเครื่องนี้คือเครื่องที่พังแล้วนะทุกคน่สำหรับคลิปนี้คนที่ดูอาจจะมองว่าเฮ้ยทำรุนแรงไปหรือเปล่านู่นนี่นั่นก็อยากบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นคลิปแกล้งเฉยๆนะแล้วก็ไม่แนะนำให้ทุกคนแบบใช้อารมณ์กับเด็กว่ากับลูกกับหลานอะไรที่มันแบบรุนแรงอย่างนะคะทุกคน
ใช่ ใช ถ้าความกันว่าคือเราอะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มาให้พี่เบสเขา
เราสองคนเนี่ยจริงๆจะไม่ได้ซื้อหรอกอีโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรเนี่ยเพราะว่าแม่อะคือแค่จะแบบไปดูก่อนเออเข้าไปดูแบบว่าไปชะเง้อชะเง้อจ้อจ้อแจ๊แจ๊แบบมองมองดูราคงราคาอะไรอย่างงี้ก่อนเพราะว่าโทรศัพท์อันเก่ามันก็ยังใช้ได้อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามันชอบบ่นว่า
ไปดูเฉยๆ ซิมมันเคลื่อนแล้วทีเนี้ยเวลาเราติดต่อลูกอ่ะเราติดต่อไม่ได้ใช่เราติดต่อไม่ได้เพราะว่าซิมเขาเคลื่อนเนาะแล้วเราทักแชทก็ไม่ได้โทรเบอร์ก็ไม่ได้เวลาเรามีปัญหาอะไรหรือว่าเป็นห่วงเออแล้ว
มันไม่อ่าน เออใช่มันชอบติดต่อไม่ได้ เออ เราก็กลัวเวลาถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันฉุกเฉินอะไรเงี้ย
เวลาเขาเลิกเรียนมาเงี้ยบางทีเราเห็นลูกกลับบ้านผิดเวลาแล้วทีเนี้ยโทรศัพท์โทรไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็เป็นห่วงแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม เผื่อมันเกิดเหตุฉุกเฉินเราจะ
ใช่
ก็กลัวตรงนี้ก็เลยแบบตัดสินใจไปดูให้ใหม่นั่นแหละไม่พูดเยอะนี่โทรศัพท์ที่จะซื้อให้ลูกชาย
ไม่ใช่ที่จะซื้อซื้อมาแล้ว
เออซื้อ <laughs> ซื้อแล้วก็คืออยู่ในนี้แต่ก็ก็เหมือนเป็นคลิปเซอร์ไพรส์เลยทุกคนแต่ว่ามันจะดูรุนแรงนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะ
ใช่ อืม ใช่ เราจะเซอร์ไพรส์หรือว่าให้ธรรมดามันไม่ใช่เราไงมันไม่ใช่ช่องตามใจเธอเข้าใจไหม
ไปชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
ก็ ไหนมานี่เองอ่ะ เอาสับมานี่ มามา ไม่เอามา เขาบอกว่าไง
ทำลืม
แล้ว
ห้านาที
แล้วยังไง
แล้วก็ไปไหน
แล้วไม่ได้ไปทิ้ง
ใช่
แล้วทำไมไม่ทิ้งกลับมาตั้งแต่กี่โมง
สองโมง
สองโมง
ใช่
แล้วทำอะไรอยู่
นั่งดูทีวี
นั่งดูทีวี
ใช่
บอกแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ทำไมไม่ทำ แล้วก็น้ำหมาอีกเออแล้วเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยกี่ทุ่มแล้วกี่ทุ่มแล้ว
สามทุ่มแล้วมั้ง
สามทุ่มหรือสี่ทุ่ม
น่าจะสี่
แล้วทำไมตั้งนานทำไมไม่ทำ ฮะ ป๋าใจดีไปหรือว่าไงกลับมาทำอะไรนั่งดูทีวี
แม่บอกแล้วว่าให้รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองไม่ได้ให้ทำงานหนัก
อืม ป๋าบอกว่าไงทำงานวันหนึ่งกี่นาทีไม่ถึงสิบนาทีด้วยถูกไหมกวาดบ้านป๋าให้กวาดแค่ตรงไหน
ถูก ห้องเล่น
ห้องเล่นอย่างเดียว
ใช่
ถูกไหม
ถูก
แต่ทิ้งขยะกี่นาทีไม่ถึงนาที
ใช่
แล้วทำไมไม่ทำ ไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องขำแล้วทำไมโทรศัพท์มันติดหนักมากงั้นใช่ไหมหรือว่าไงกลับมาต้องเล่นเกมโอ้โหต้องเข้ารับของขวัญรับนู่นรับนี่ก่อนหรือเปล่าหรือไง
ยิ้มอย่างเดียวพูดอะไรก็ยิ้ม
อืม
แล้วเวลาบอกไม่เคยจำนะเบสนะแม่หัดให้ตัวเองเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเองเข้าใจไหม
ทำไมไม่ทำ
ไม่ได้ว่าทำร้ายไม่ได้ว่ากลั่นแกล้งว่าใช้งานหนักหรือว่าอะไรเลยแต่เอง
อืมป้ากับแม่ใช้งานหนักไหมวันหนึ่งอะ
ไม่
หนักไหมขออะไรให้ไหม
ไม่ ให้
อยากไปไหนให้ไปไหม
ให้ไป
แล้วทำไมทำให้ป้าแค่นี้ไม่ได้อะ
ยังขยะเบสลืมกี่รอบแล้วฮะ
แล้ว
หลายรอบแล้วบอกทุกวันแต่ก็
ใช่ ไม่ทำ
มันสำคัญมากใช่ไหมไอ้โทรศัพท์เนี่ย ป้าถามจริงมันสำคัญมากนักใช่ไหมอืม
เราพูดกันดีๆหลายรอบแล้วลูก
อืม
เพราะฉะนั้นเบสต้องมีบทลงโทษบ้าง
ป้าไม่รู้จะพูดยังไงมันต้องมีบทลงโทษยังไงมันไม่ต้องมีโทรศัพท์เลยมั้งโทรศัพท์อะในเมื่อมันมีแล้วมันไม่ทำมันเพื่ออะไรเนี่ยฮะ
ยึดโทรศัพท์ก็เคยยึด เป็นยังไง เป็นยังไงแล้วเธอไปขว้างของลูกอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วให้แม่ทำยังไง
อืม ป้าบอกหลายรอบแล้วใช่ไหมแม่ป้าพูดหลายรอบแล้วใช่ไหมก็ไม่ต้องใช้โทรศัพท์อะเกมก็ไม่ต้องเล่น
ในหันหน้ามาหาแม่ดิ เป็นยังไงจะร้องไห้เหรอ แล้วแม่บอกแล้วใช่ไหม ถ่ายเก็บไว้เนี่ยถ่ายเก็บไว้ดูแล้วเองดูเนี่ยแล้วเองก็ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ไม่ต้องอะไรไม่ต้อง
อืมแล้วเธอก็ รุนแรงเกินไปหรือเปล่าไปเครื่องโทรศัพท์ลูก
ป้าใจะดีเกินไปใช่ไหม
ไหนลองบอกเหตุผลว่าแม่ว่าทำไมถึงไม่ทำหน้าที่ตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อนแต่ลองบอกแม่ดิ
เหนื่อยเหรอกลับมาแล้วมันเหนื่อยเหรอกลับมาจากเตะบอลกลับมาจากโรงเรียนมันเหนื่อยมากไหม
ไม่อ่ะ
มันไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นนะเบสกับสิ่งที่เบสติดโทรศัพท์ตลอดเวลาเบสไม่ใช่นักธุรกิจใหญ่ลูกควรแบ่งเวลาแยกแยะให้มันออกไม่ใช่ว่าโอ้โหลืมหน้าที่ของตัวเองทุกคนต้องมีหน้าที่ของตัวเองอันนี้แม่ก็แบ่งหน้าที่ให้เบสแม่ไม่ได้ว่าให้เบสทำทั้งบ้านขี้หมาแม่ไม่ได้ให้เบสเก็บอ่ะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ
แล้ววันนี้ก็ไม่เก็บ ป้าไม่ซื้อให้นะโทรศัพท์แบบไม่ต้องเล่นในเมื่อเราคุยกันหลายรอบแล้วถูกไหม
ถูก
ป้าบอกพี่เป็นดีๆแล้วใช่ไหม
ใช่
กระจายเลยจ้ะ
แต่ก็ ไม่ทำถูกไหม
ก็ยังจะยิ้มได้ แล้วถ้าไม่มีโทรศัพท์ใช้จะเป็นยังไง
โกรธ โกรธป้ากับแม่ไหม
แน่ใจนะว่าไม่โกรธอ่ะ
ไม่ใจ
นะ
ไม่โกรธแล้วก็ยืนทำไมต้องแบบยุกยิกยุกยิกอ่ะ
มันจะโลกปานนั้นเลยเหรอแค่ไม่มีโทรศัพท์ใช้เนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกมันไม่ตายหรอกมั้งตายไหม
ก็เราไม่มีโทรศัพท์
แต่บอลก็ยังได้เตะอยู่ถูกไหม
อืม
ถูก
ทีวียังได้ดูถูกไหม
ถ้าเบสยังรับผิดชอบเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พ่อแม่แบบมอบหมายให้อ่ะไม่ได้อ่ะเวลาเบสโตไปเบสก็จะเป็นคนแบบเนี้ยเออละเหยเอื่อยเฉื่อยแฉะเบสก็จะแบบว่าคือไม่ได้มองว่าหน้าที่กูเป็นอะไรที่สำคัญไงคือแบบกูจะไปเรื่อยเปื่อยเฉื่อยแฉะแบบว่ากูไม่ทำอ่ะจะใครจะทำไมกูจะทำอันนี้ก่อนแล้วมันมาเร่งมาเร่งทำตอนหลังตอนที่แม่จะกลับกลับมาถึงบ้านแล้วถึงมาทำถึงมาเร่งถึงมาทำเนี่ย ฮะพยักหน้าคืออะไร รู้ว่าจะร้องไห้อะก็ไม่ต้องมีโทรศัพท์ใช้ก็ลองดูด้วยว่าไม่มีโทรศัพท์ใช้มันจะเป็นยังไง มันไม่เป็นไรหรอกแล้วเราเก็บไปประกอบเอา
ป๋าก็ไม่อยากทำหรอกแต่มันก็ต้องมีบทลงโทษบ้างเลยไปไปทำอะไรก็ไปทำ
แตกกระจุยกระจายจะซ่อมยังไงได้
ลูกชายยังไม่ซื้อให้เลย
แต่เธอก็ลองย้อนกลับไปเหมือนยุคนาปาน
ยิ้มกลบเกลื่อนเลยทุกคน อืม
แล้วก็นาปานก็มีโทรศัพท์เล่นทำอะไรดู
เออยุคป้ากับน้ำปานกับแม่เนี่ยไม่มีโทรศัพท์ใช้เลยนะ
ตุ่มกดก็ทำอะไรได้แล้วก่อนตุ่มกดไฟฉาย
ตุ่มกดไง
เออ
ต้องใช้ตุ่มกด
กดไฟฉาย โอ้ปลาเขามาแตกอะแต่ก่อนนะยังไม่พังเลยแต่ก่อนนะเออลองดู
มันก็รุนแรงโพดปาโทรศัพท์กันพังเลยเว้ย
แต่ก่อนที่แต่ก่อนทีวีแต่ก่อนทีวียังไม่ดีขนาดนี้เลยยังเป็นคลื่นคลื่นอยู่เลย
อ้าวมันไม่รุนแรงหรอก
แบบขึ้นไปหมุนหนวดกุ้งเอาอะ
ดูพวกต่อกายสิทธิ์อะไรแล้วก่อนนะดูแค่นั้นแหละมีอะไรแล้วก็ดูพวกไอ้อะไรนะ
ดาบเจ็ดสี
กับเมื่อก่อนกับยังเรียนก็จะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรวะที่มันจะเป็นตีเตียวเดียวเดียวเดียวเตียวเตียวเตียวอะไรอะ
อ๋อข่าวอะไรกระจกหกด้าน
ไอ กระจกด้านตอน
เออใช่กระจก
เออ
ที่เนี่ยเลิกเรียนเลิกเรียนมาจะได้ดูแค่นี้แหละ
ด้านเออ
กระจกหกด้าน
ไม่มีอะไร
ตอนนี้เจ้าเบสไปอาบน้ำแล้วทุกคน ถึงเห็นยิ้มอย่างนั้นอ่ะ คือมันไม่ได้ยิ้มแบบ
เห็นไหมมันจะลนตลอดเลยมันจะแบบ
ใช่ มือจะไม่นิ่งคือเบสอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ยิ้ม เขาเรียกว่ายิ้มปกปิดยิ้มกลบเก่ลื่อนจะเศร้าหรือจะอะไรแต่จริงๆอ่ะคือในกล้องมันอาจจะเห็นไม่ชัด
ใช
แต่จริงๆน้ำตานางคอนะ
ใช่เลย
น้ำตาคอเลยเธอรู้ไหมว่าตอนที่เธอปานะฉันนี่ตกใจหมดเลย
หรือแบบ
โอ้ยห่าปาไม่ให้ไม่ให้สัญญงสัญญาณกูเลยพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนน่ะหรือว่าใครก็ตามจริงๆอ่ะการทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ดีเนาะ
ใช่ไม่สมควรด้วยเลยด้วยซ้ำ
แบบมัน คือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็อย่าใช้ความรุนแรงอย่าทำลายข้าวของอย่าไปลงกับสิ่งของแบบนี้อันนี้คือเราทำให้มันดูแบบเออจริงๆปกติเวลาเราบ่นน้องบ่นอะไรเงี้ยเราก็จะบอกสอนด้วยเหตุผลนั่นแหละไม่ได้ทำแบบนี้อันนี้คือเราจะแบบอยากจะเซอร์ไพรส์ไงมันก็ต้องเล่นใหญ่นิดนึงก็เดี๋ยวจะปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งอ่ะจะแอบเก็บสีหน้าเก็บอะไรมาให้ดูถ้าเก็บได้นะบางคนอาจจะเห็นว่าพี่เบสยิ้มตลอดเลยทำคลิปยิ้มตลอดเลยนู่นนี่นะเบสเป็นคนอย่างนี้แต่แววตาคือน้ำตาคลอแล้วจ้า
ใช่ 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 ใช่
จริงๆ
อันจริงผมว่าเอาตัวสงสารลูกไม่ได้นะแต่เนาะเราก็เซอร์ไพรส์ลูกอะ โอ้เห็นหน้ามันแล้วแบบเห็นท่าทางเขาแบบ
แบบยืนแบบว่าลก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 ทนล้นมือ
ใช่ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้ไงเข้าใจไหม
มือไม้คือไม่อยู่กับที่เลยอะ
ใช่ เราไม่อยากเป็นพ่อเลี้ยงใจร้ายแหมลูกแต่ก็ไม่ต้องสงสารหรอกเพราะว่าเรามีของดีมาให้ลูกชาย
เบาเสียเดี๋ยวได้ยิน
ไม่ได้ยินหรอก
ไปเดี๋ยวตัดไปดูตอนที่เฉลยแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวจะถ้าเก็บได้นะจะแอบเก็บสีหน้าเก็บอาการมาให้ดู อ๋อเธอไปเฉลยลูกได้ยังอะไปไปเฉลยได้แล้วหน้ามันหงอยเป็นหมาแล้วนะเธอแหละฉันก็ตอนแรกไม่ได้จะซื้อเลยเธอเลยไม่รู้อะไรนักหนาเอาเลยเอาเลยรวยเนาะ
ไปสิ แม่ก็โทรศัพท์ลูกจะพังไหนๆก็จะซื้อแล้วก็ซื้อเลยโอ้แค่นี้เองจิ๊บนี่มีอะไรจะบอกที่เนี่ยได้ง่ายเข้าง่ายเข้าไวแอด วี สองหนึ่งสองมีแอดด้วยไปลอง
ว่าและว่ามีเงินอืม
ไม่ได้หรอกโทรศัพท์ลูกแค่นี้จิ๊บจิ๊บจอยสบายมาก
ไปไปไปดูดิไปดูไปดูดิ
ไป
เฉลยมันได้แล้ว
เออไปสงสารแล้วแช่น้ำอยู่วันนี้ก็คือทรงเสียเลยเสียเส้นเลย ไหนมาคุยกันหน่อยสิ เดี๋ยวป๊ามาซ่อมให้โอเคหรือเปล่า
โอเค
เบสทำผิดเองอะ
อืมโง่ไหม
แน่ใจนะว่าไม่รู้สึกอะไรอะ
โกรธป๊าป่ะ
แม่ให้พูดให้เบสรู้สึกได้ว่าเบสรู้สึกแบบไหน อ่ะถ้าอย่างป้าปาโทรศัพท์เบสแตกเบสโกรธไหมเอาตามความเป็นจริง โกรธก็บอกว่าโกรธแค่นั้นแล้วเรามาปรับความเข้าใจกัน
ป๊าไม่ว่าหรอกเพราะว่าป๊าก็เคยเป็นเด็กเข้าใจป่ะป๊าก็เคยเหมือนกันแล้วป๊าก็เข้าใจความรู้สึกอยู่มันก็ต้องมีเครื่องกันบ้างถูกหรือเปล่า เออก็เครื่องป๊าใช่ปะล่ะ
เครื่องใช่ไหม เครื่องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูก
ต้องร้องร้องทำไม
ไม่ต้องร้องก็เพราะว่าเบสทำผิดไงแม่ก็ไม่ได้อยากทำเข้าใจไหมลูก การบอกด้วยคำพูดมันพูดหลายรอบแล้วแม่ก็เข้าใจแม่เข้าใจทั้งป๊าแล้วก็เบสแต่ป๊าก็ทำแรงเกินไปไงป๊าป๊าโทรศัพท์ลูกทำไมแล้วลูกไม่มีใช้ส่วนเบสก็เคยบอกหลายรอบแล้วหน้าที่ตัวเองตัวเองต้องรับผิดชอบใช่ไหมลูก
ใช่
เออแต่เบสไม่รับผิดชอบไงแต่ป๊าก็ทำเกินกว่าเหตุเพราะไปปาโทรศัพท์ลูกจริงๆแค่ยึดก็พอแม่ก็ไม่คิดว่าป๊าจะทำ
ก็ก็เคยยึดแล้วถูกไหม อันนี้เราคุยด้วยเหตุผลถูกไหม
อืม
ป๊าบอกเลยใช่ไหมในเมื่อป๊าใจดีแล้วถ้าพี่เบสไม่ไม่ใจดีกับป๊า
อืม
อย่าว่าป๊าใจร้ายไหม
ถูก
ป๊าไม่ว่าหรอกที่พี่เบสจะโกรธป๊าป๊าเข้าใจป๊ารู้
ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องลูกผู้ชายแต่ก็ร้องได้ไม่เป็นไรป๊าไม่ว่า
ไม่ต้องร้อง เดี๋ยวแม่ไปซ่อมให้ไม่เป็นไร
ป๊าไปซ่อมให้โอเคหรือเปล่าโอเค
ร้องไห้ทำไมโตแล้วลูก
ไอ้ตูดเอ้ยโกรธป๊าเหรอ
เธอเดี๋ยวไปปาโทรศัพท์
จะเกลียดป๊าหรือเปล่า เกลียดหรือเปล่า
ไม่
ป๊าใจดีไหม ป๊าเคยห้ามอะไรพี่เบสไหม เบสอยากได้อะไรป๊าซื้อให้ไหม
ซื้อ
รองเท้าแพงๆป๊าซื้อให้ไหม
ซื้อ
อยากกินอะไรป๊าซื้อให้ไหมอยากขับรถป๊าให้ขับไหม
ให้
ป้ามือกลุ่มมาได้กลิ่นหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ได้ใช้วันหนึ่งไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนี้เอาไปซ่อมแค่นั้นนี่
โอเคไหมเดี๋ยวป๊าซ่อมให้ไม่โกรธกันนะ
แน่ใจนะว่าไม่โกรธ แต่ทำไมต้องกระดิกขายิกยิกยิกเลยแล้วบอกไม่แล้วบอกไม่รู้สึกอะไรแม่บอกแล้วว่ามีความรู้สึกอะไรพูดกับแม่ตรงๆไม่ต้องโกหกความรู้สึกกันลูกเนี่ยพูดมาเลยว่าแบบนี้เบสไม่โอเคนะแม่แม่ทำแรงเกินไปหรือว่าอะไรพูดมา
อืม ใช่ ใช่ กะ การที่เบสโกรธป๊าป๊าก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพราะว่าคนเรามันมีสิทธิ์โกรธกันได้ถูกไหมไม่ว่าจะพ่อลูกหรือว่าอะไรถูกไหม
ใช่ แค่อย่าไปทำประชดประชันมีอะไรพูดกันตรงๆลูกเราครอบครัวเข้าใจหรือเปล่า
ใช่ ร้องไห้เหรอตูดป๊าไม่เคยเห็นเบสร้องไห้เลยนะเนี่ยเสียใจขนาดนั้นเลยเหรอ
โทรศัพท์นี่สำคัญจริงๆแล้วจำไว้นะที่หลังอย่าทำแบบนี้อีก
สำคัญ อ่า
จริงๆอ่ะแม่ไม่ได้แม่ไม่อยากให้เบสติดโทรศัพท์ขนาดนี้เบสติดจนบางทีเบสเขาเรียกอะไรอะสติเบสมันไม่อยู่กับตัวเบสลืมทำนู่นเบสลืมทำนี่เบสลืมไปหมดทุกอย่างเบสติดขนาดนี้มันจะส่งผลไปถึงการเรียนของเบสลูกเข้าใจหรือเปล่า
อืม ใช่ อืม ที่ป้าสอนเนี่ยที่ป้ากับแม่สอนให้มีความรับผิดชอบเนี่ยคือเพื่ออะไรเพื่อตัวเบสถูกไหมโตขึ้นไปเราจะได้ใช้ชีวิตได้ถูกไหมเวลาใช่
อืม ความรับผิดชอบอะมันต้องที่หนึ่งนะลูก
เวลาเราไปอยู่ที่อื่นอยู่กับใครอยู่กับเพื่อนใช่ไหมเราต้องมีความรับผิดชอบไม่รู้แล้วคนอื่นจะทำไงเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ใช่ทำหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จก่อนแล้ว
ถูกไหม ทำอืม
จะไปทำอะไรไม่มีใครว่าเลย
ใช่ต้องไม่ต้องหรอก
ตาบวมหมดแล้วโว้ย
แต่ป้าทำนี่ป้ารักเองนะรู้หรือเปล่า
ไม่อยากให้ใครมาว่าลูกเราไม่ไอเด็กคนนี้มัน
ใช่ป้าไม่ ถึงเปรตไม่ใช่ลูกป้าเลยแต่ป้าก็รักเองเหมือนรักเองเป็นลูกแท้ๆเลยเข้าใจไหมป้าไม่อยากให้ใครมาว่าลูกป้าว่าไปไหนมาไหนทำอะไรแม่งไม่ดีพ่อแม่ไม่สั่งสอนทำอะไรไม่โลกโลกลนๆถูกไหมแม่กับป้าสอนเสมอ
อืม เด๋อเด๋อดาดาเออ ไล่เบสแล้วคืออนาคตเบสคืออะอยากเป็นนายร้อยนายร้อยความรับผิดชอบมันต้อง
ต้องมีระดับหนึ่งก่อนเข้าโรงเรียนเตรียม
ถ้าเบสไม่ฝึกไม่ฝึกตัวเองตั้งแต่ตอนเนี้ยเบสไปอยู่ในโรงเรียนมันจะใช้ชีวิตยากลูก
ใช่เพราะว่าถ้าพี่เบสทำผิดเพื่อนทั้งหมด
เพื่อนในอ่าโดน
โดนโทษด้วยป้าไม่อยากให้เบสได้รับความกดดันนั้นเข้าใจไหมความกดดันในหมู่คนหมู่มากมันเยอะมันมหาศาลเลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาจากครอบครัวไปก่อนให้มันมีให้มันมีติดตัวไว้ความรับผิดชอบ
ใช่ ถ้าพี่เบสรับได้นะแค่นี้โอ้โหพี่เบสอยู่ข้างนอกสบายมากเลย
เข้าใจหรือเปล่าลูกเพราะฉะนั้นไม่โกรธนะลูกนะแล้วก็ไปนอนได้แล้วไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องไปนอนร้องไห้เข้าใจหรือเปล่า
ป้าซื้อให้
ครับ ก็
กดป้าอยู่หรือเปล่า
ไม่
ไม่ป้าอารมณ์ไม่ทันไม่ดีใจเลยลูกชายไม่ดีใจเลยว่ะ
ดีใจหรือเปล่ายังไงยังเสียใจอยู่
มันยังดึงอารมณ์ไม่ทัน
ไม่ใช่หรอกมันเสียใจไงเธอปาโทรศัพท์มันนะข้อมูลมันอยู่ในนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
ป้าไม่ได้ป้านี่ของเองอยู่นี่
อ้าว <laughs> แหมเอาเปิดดูสิ อ๋อ ของใหม่สิเนาะ
ไหนให้ดูหน่อยดิ
โอ้ เอามันดับไปแล้วอะสวยปะ สวยไหมหันมาก่อน หันมาก่อนสิเปลี่ยนเลยอะ
รีบเลยดูดิไม่คุยกับป้าเลยดูดิ
อายุเท่าเบสแม่ยังไม่มีโทรศัพท์ใช้เลยแม่บอกให้จริงๆแต่ก็เข้าใจว่ามันคนละยุคคนละสมัยเพราะฉะนั้นซื้อให้แล้วรักษาระวังดูแลให้มันดีๆอย่าให้มันหายเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจ
ตอนนี้ก็ยิ้มไม่หุบที่เมื่อกี้เราร้องไห้จะแหม จิกจิกจิกแล้วไห้แล้วบอกแล้วบอกว่าไม่รู้สึกอะไร การใส่ทรงใส่ซิม
ยิ้ม
ร้องไห้ทำไมเมื่อกี้โอ้ยตายแล้วลูกชายฉันเธอทำลูกฉันร้องไห้เลย
ยังเคืองป้าอยู่หรือเปล่าครับ
ตาย
ไม่
คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มเหรอโทษฐานที่แกล้งแม่มาหลายคลิปวันนี้แม่เอาคืนเอาแบบน้ำตาแตกเลยอะทุกคนโอ้โหสะ
ไม่คิดว่าลูกจะร้องไห้
สะใจอีแม่เหมือนกันนะแต่อีแม่ก็ร้องไห้ <laughs> เห็นน้ำตาลูกไม่ได้ร้องไห้ตามลูกแม่งเลยไม่ใช่ว่าไม่มีความผิดนะ
อ่าฮะ
หน้าที่เนี่ยไม่รับผิดชอบนะ
อ่าฮะ
นู่นขอบคุณป้ามึงนู่นแม่ไม่ได้จะซื้อให้ แม่นี่ไม่ใช่คนจะซื้อให้แม่แค่แบบไปชะเง้อชะเง้อยืนยืนดูเฉยแค่แบบว่าเออไปดูราคาก่อนว่ามันเท่าไหร่เพราะว่าหมื่นห้าก็ถือว่าแพงเพราะว่าเบสยังอายุแค่
สิบสามสิบสี่
สิบ สิบสามสิบสี่ย่างสิบสี่เองแล้วก็
ใช่ แต่สำหรับครอบครัวอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับครอบครัวผมก็คือว่าอายุแค่นี้ถือว่าเกินตัว
ใช่ ใช่มันเกินตัวเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้อะไรเยอะไงแต่จริงๆเบสมันก็ดีอย่างนึงมันไม่เคยร้องแม่เบสจะเอา
ใช่
iPhone เบสจะแบบต้องเป็น iPhone เท่านั้นคือไม่เคยมาเว่นเวอร์อะไรกับเรื่องพวกเนี้ยขนาดโทรศัพท์มันพังเอาจริงๆมันก็มีปัญหามาตั้งนานแล้วเลยเนาะ
ใช่เราก็ไม่ประเด็นคือเราติดต่อลูกไม่ได้
แล้วก็เนี่ยอย่างโทรเมื่อกี้โทรตั้งสักพักหนึ่งอ่ะมันถึงค่อยเตือนเราก็เลยเออเออซื้อซื้อให้ลูกไปเหอะใจเสียมีคนน้ำตาแตกแล้วแม่คลิปนี้มัน
ไม่
สุดปังบอกเลยสะใจอีแม่
อีพ่อโดนด่าแน่เชื่อสิ
คลิปนี้ที่ทุกคนรอคอยใครที่มาขอเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆเลยนะกดติดตามให้ด้วยนะคลิปเนี้ยพี่เบสร้องไห้อะทุกคนอีอีอีเอาคืนหรือเปล่า ฮะ
เดี๋ยวเงินแม่หายไปกระเป๋าอ่ะ
ยี่ว่าไงเหรอฮะดูน้ำตาคออะมองไม่เห็นหรอกเพราะตามันเล็กโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ถือว่า success มากค่ะทุกคนสำเร็จ complete อีแม่ชอบใจ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครอบครัวเราด้วยนะคะทุกคน รอดูคลิปหน้าว่าใครจะเป็นคนโดนแกล้งอีกนะจ๊ะ
ใช่
แม่แน่นอน
เดี๋ยวก็รู้ไม่ต้องพูดมากโอเคบ๊ายบายเจอกันค่ะ
<laughs> ผู้ชายอ่ะ <laughs>